เรามาดูกล้องปลอมกันก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นกล้องปลอมนะครับ ตัวแฟลชนะครับ กับเลนส์ใช้งานไม่ได้นะครับ แล้วก็ใส่ memory ตรงไหนไม่ทราบนะครับ ตัวจอนะครับไม่ติด เรามาดูกล้องปลอมกันก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นกล้องปลอมนะครับ ตัวแฟลชนะครับ กับเลนส์ใช้งานไม่ได้นะครับ แล้วก็ใส่ memory ตรงไหนไม่ทราบนะครับ ตัวจอนะครับไม่ติดนะครับตัวนี้นะครับ จอไม่ติดนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ แฟลชนะครับ มาอยู่ที่ตรงหน้าเลนส์นะครับเนี่ยฮะตัวจอข้างหลังก็ไม่ติดนะครับ แล้วก็ตัว viewfinder นะครับนะฮะจะทึบนะครับ มองไม่เห็นนะครับ ไม่ค่อยชัดนะฮะแล้วก็จอจะเป็นแบบนี้นะครับใส่เมมตรงไหนไม่ทราบนะครับ ถ้ามีใครทราบก็บอกแอดด้วยแล้วกันนะครับ